เอาคืนมา เอาที่เราค้างมันไว้คืนมา เราค้างไว้สี่พัน เอาคืนมาให้หมด แล้วขอกำไรเพิ่มด้วยละกันนะ เออ เอาดิ ไป นอก free game ขอนอก free game แบบหนักๆหน่อย ถ้าได้ทีเดียวเลิกเลยไม่เอา scatter ก็ได้ โอ้ เข้าง่ายๆหน่อยได้ปะ ถ้าไม่มีบอนไซนอก free game ก็เข้า free game ง่ายๆหน่อยเร็ว เออ โอ้โห ขาดช่องแรก โอ้โห แล้วเพิ่งมาด้วย เหมือนมาเยาะเย้ย โอ้โห อยากได้แบบเต็มๆหน้าจอสักรอบหนึ่งนะแพนด้าเนี่ย แต่มันไม่มาให้ไง ถ้ามันมาให้นะ อื้อหือ น่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ยังไม่เคยได้เต็มหน้าจอไง ได้แบบเกือบเต็มเกือบเต็มอย่างเดียวเลย อืม แต่ตอนนี้ฟรีเกมไม่มีเนี่ย ตอดก็ไม่ค่อยตอด ดูดยับยับดูดอย่างเดียว เนี่ยขาดช่องแรกอีกแล้ว โอ้โห ดู ดู ดูมันทำ โอ้ ให้ตายเถอะเพื่อน ไป สุดท้าย โอ้โห มาไวไปไว มาไวไปไว อือหือ จบ จบจริง อะไรของมันวะเนี่ย ไม่ได้เอาคืนนะ ไปเพิ่มให้มันอีก เป็นหมื่นสี่เลยคราวนี้ <laughs> อืม แหม ยังมา ยังมา กบเลย เอาขอวัดดวงหน่อยไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันจะหมดอยู่แล้ว ก็มาดิครับ มาสิ มาดิ มาเถอะนะ มาจริง แต่ไม่เต็ม โอ้ยอย่างนี้จะไปรอดยังไงวะเนี่ย เออ ไม่มีวิงวิงหน่อยเหรอ หืม เฮ้ย มี โอ้โห มีอยู่ <laughs> โอ้โห โอเค นึกว่าจะไม่มี มีแบบโหดด้วย โอ้โห ขาดไปหนึ่งตัวไม่งั้นได้เต็มหน้าจอเลยนะ ไอ้นี่ไม่เต็มหน้าจออีกแล้ว <laughs> เอามีจริง มีจริง โอเค ไอ้ที่เราขาดไว้ สี่พัน มันงอกงามขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> เราฝากไว้ สี่พัน น่ะ นายให้เรามาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะ <laughs> เลิก พอ เออ จะว่าไปกันนะกิจกรรมนะครับ กิจกรรมมีการเปลี่ยนแปลงนะ จะจัดขึ้นวันที่ วันจันทร์ อ่า วันจันทร์นะครับ จะจัดขึ้นวันจันทร์เวลาหนึ่งทุ่ม อ่า เพราะวันอาทิตย์ผมไม่ว่างไง ก็เลยต้องจัดวันจันทร์แทนนะ ขอจัดวันจันทร์แล้วกันนะ เดี๋ยวจะ เผื่อคน อ่า ที่ไม่ได้ฟังก็เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ทางที่เพจเหมือนเดิมนะครับ วันจันทร์แน่นอน วันจันทร์แน่นอน ไม่เลื่อนแล้ว ไม่เลื่อนแล้ว อ่ะ โอเคครับ ไอ้แพนด้า มึงโดนกูกระทืบ <laughs> อ่ะ โอเค เจอคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายนะคุณผู้ชม